สวัสดีครับเจาะข่าวเด่น 6 โมงเย็น 5 นาทีนะครับในรายการสดเหมือนเช่นเคยนะครับวันก่อนคุยกับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเรื่องแนวคิดสร้างกระเช้าลอยฟ้าขึ้นภูกระดึง วันนี้จะมาฟังอีกมุมหนึ่งนะครับตู้ชมะจะพูดคุยกับนายกสมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนคุณศรีสุวรรณจันยาครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
และอีกสักครู่นะฮะจะมีคุณหาญณรงค์เยาวเลิศนะฮะเป็น ประธานสมัชชาองค์กรเอกชนด้านคุ้มครองสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็มุมของคนที่คัดค้านคุณศรีสุวรรณนี่ถึงขนาดถ้าทำเมื่อไหร่เจอกันที่ศาลปกครองเลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปศึกษาเลยเหรอว่าไม่เอาแน่
ผมไม่เอาแน่จริงๆ ผมมีจุดยืนมาเป็น10 ปีกับเรื่องนี้
ฮะ
เราเขียนบทความอะไรต่างๆ ลงสื่อเยอะแยะมากมายว่าผมไม่เห็นด้วยกับกรณีนี้นะครับเพราะว่าภูกระดึงเนี่ยผมถือว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์หนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจของประชาชนโดยเฉพาะ
ฮะ ครับ
คนที่ตั้งแต่เริ่มเป็นวัยรุ่นจนถึงวัยกลางคนเนี่ยอยากจะสัมผัสภูกระดึงโดยการเดินเท้าขึ้นภูกระดึงนะฮะ
พิชิตภูกระดึง
ใช่ฮะมันเป็นความท้าทายในชีวิตครั้งหนึ่งไปภูกระดึงได้นะฮะเราไปถ่ายป้ายว่าสามารถพิชิตภูกระดึงได้เนี่ยมันเป็นผมว่ามันเป็นความสุขของคนอย่างมหาศาลนะแต่อยู่เอา กระเช้าขึ้นไปใส่เทคโนโลยีขึ้นไปและใส่สิ่งอำนวยความสะดวกขึ้นไปเนี่ย
อืม
เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงจะมีตู้ ATM อยู่บนโน้นก็ได้
อืม
ซึ่งผมไม่เห็นด้วยมาโดยตลอดแล้วครับ
อ่า
นะครับไม่ใช่เรื่องคือเรื่องสิ่งแวดล้อมแน่นอนให้ได้รับผลกระทบแน่และขณะแม้ว่าณวันนี้เรายังไม่มีกระเช้าขึ้นภูกระดึงนี่นะ
อืม ครับ
จำนวนนักท่องเที่ยวก็มหาศาลอยู่แล้วนะฮะเกินกว่าลิมิตที่เขากำหนดไว้ไม่เกิน
อืมอืม อืม
5,000 คนต่อวันด้วยซ้ำไปนะครับทุกวันนี้แย่งกันขึ้นมากเพราะว่าภูกระดึงณวันนี้เนี่ยมันยังสดสวยมันยังเป็นที่ต้องตาต้องใจโดยเฉพาะไป
ฮะอืม
ชม แสงตะวันแรกนะไปดู
อืม
สนสามใบอะไรต่างๆซึ่งมันหายากมากนะฮะ
อืม อืม
มีไม่กี่ที่เท่านั้นที่มีพืชพันธุ์เหล่านี้
อืม อืม
นั้นทำไมเราไม่ปกป้องหรือรักษาสิ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หายากขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย
อืม
ให้กับลูกหลานเราในอนาคตแต่อยู่เราพยายามที่จะเอื้ออำนวยความสะดวกให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโดยไม่มีมาตรการรองรับโดยเฉพาะ
อืม ทางกรมอุทยานเขาอ้างว่ายิ่งทำกระเช้าจะยิ่งจำกัดจำนวนควบคุมนักท่องเที่ยวได้ดีขึ้น
ครับก็ณวันนี้ ก็ ทุกคนจะขึ้นภูกระดึงได้ก็ต้องผ่านสำนักงานของ
ครับ
กรมอุทยานอยู่แล้วก็สามารถจำกัดอยู่แล้วตรงนั้นคงไม่ใช่ประเด็นสำคัญมั้งฮะแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าอยากที่จะทำกระเช้าขึ้นไปอยากที่จะใช้งบประมาณมากกว่าหรือเปล่า
อืม ฮะ อ่า นี่ตั้งข้อสังเกต
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างที่ตั้งข้อสังเกต
คือประเด็นหนึ่งก็คือ
ทำไมถึงอยากทำกระเช้ากัน
ผมเห็นทั้งท่านอธิบดีท่านหลายท่านออกมาว่าเพื่อตอบสนองกับคนที่อายุมากขึ้นนะครับจะได้
ความเสมอภาค
ความเสมอภาค
ของคนสูงวัยหน่อย
ใช่ครับ ผมก็ต้องถามคนที่พูดอย่างนั้นว่าตลอดระยะเวลาของคนเราเนี่ยนะอายุตั้งแต่วัยรุ่นนะฮะ15 16ไปจนถึงอายุ 50 ขึ้นไปเนี่ยยังมีกำลังวังชาเนี่ยคุณไม่เคยคิดจะไปภูกระดึงเลยหรือนะฮะ
อืม อืม
ทำไมอายุ 60 ไปแล้วจึงอยากคิดจะไปภูกระดึงผมว่ามันคงไม่ใช่ประเด็นนั้นหรอกนะฮะแต่
ขึ้นไปทบทวนความหลัง
ก็
คนพิการอันนี้อีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ
ครับ มันก็มี ประเด็นอื่นที่สามารถจะขึ้นไปได้เนี่ยฮะวันนี้เราก็มีระบบขนส่งมวลชนเช่นฮอของกรมอุทยานก็เยอะแยะไปนะแต่ยังทำไมไม่ดำเนินการแต่ผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นหลักนะฮะประเด็นหลักก็คือว่าณวันนี้ถ้าเราอนุญาตให้มีการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกเหล่านี้ขึ้นไปได้เนี่ย
อ่า อืม อืมอืม
อุทยานอีกหลายๆที่ซึ่งจ้องที่จะดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยก็จะตามมาไม่ว่าจะเป็นภูสอยดาว
อืม
นะฮะเขาหลวงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะตามมาหมดแล้วมันก็จะไปกระทบต่อการท่องเที่ยวในพื้นที่นะครับหมายถึงธรรมชาติที่มัน ได้รับผลกระทบจากการท่องเที่ยวเนี่ยมันจะเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นอันนั้นเรา
อืม คราวนี้คุณศรีสุวรรณไม่คิดมาในมุมนี้อีกมุมหนึ่งผมถามดูเนี่ยนะฮะว่าเขาอ้างว่าข้อที่หนึ่งก็คืออย่างที่บอกไปแล้วเนี่ยนะฮะจะดูแลนักท่องเที่ยวได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
ยิ่งกว่าการเดินเท้าและการเดินเท้าจะพิชิตยอดภูกระดึงด้วยการเดินเท้าคุณก็ยังพิชิตได้ต่อไป
ครับ
คุณก็ยังเดินต่อ
ครับ
นะอันนี้ว่าไงเอานี้ก่อน
คือตรรกะเนี่ย
คือก็แยกกันขึ้นกระเช้าก็กระเช้าเดินต่อก็เดินต่อ
คือมันคงเหตุและผลเนี่ยมันต้องเข้าใจว่าเมื่อมีกระเช้าเนี่ยใครอยากจะเดินขึ้นไปนะทุกคนก็มุ่งแต่จะ กระเช้าอย่างเดียวนะแม้เหมือนเราสร้างถนนนะ
อืม อืม
เราถ้ามีรถแท็กซี่รถเก๋งนะใครจะเดินมาฮะแม้แต่ปากซอยเรายัง สมัยก่อนยังเดินเข้าซอยได้ทุกวันพอมีรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างเราแทบจะไม่เดินกันแล้วทุกวันนี้
อืม
สิ่งอำนวยความสะดวก มันเป็นที่ต้องการของทุกคนอยู่แล้วนะฮะแต่เมื่อ
อ่า อ่า
พื้นที่อุทยานเนี่ยนะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวในเรื่องของสิ่งแวดล้อมในเรื่องทรัพยากรเนี่ยทำไมเราไม่รักษาสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับทำไมต้องอยากที่จะมาทำเหลือเกินในพื้นที่ซึ่งมีความอ่อนไหวในเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม ครับ อ่า อ่ะข้อต่อมาผมลองถามดูนะฮะอันนี้ในมุมนี้บอกว่าถ้ามีกระเช้าเมื่อไหร่ไอ้ความหมายมันก็หายไปไอ้เรื่องเดินเท้าถูกไหมฮะข้อต่อมาเขาบอกว่าทำเสา16ต้น
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ
ใช้เฉพาะในจุดที่วางเสา
ครับ
ขึ้นไปและอยู่เหนือยอดไม้
ครับ
ระยะทาง3กิโลกว่า
ครับ
จากสีฐานขึ้นไปถึงหลังแป
ใช่
นะฮะตรงนั้นจบเลยเพราะฉะนั้นแทบจะไม่ต้องตัดไม้เลย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ใช้เส้นทางนี้เนี่ยคือขึ้นกระเช้า
ครับ
ไอ้ทางเดิมเนี่ยคนขึ้นไปทุกวันทุกวันจนกระทั่งกลายเป็นการแบ่งแยกป่าเหนือกับป่าใต้ของภูกระดึง
ครับ ครับ
สัตว์ป่าข้ามไปข้ามมาไม่ได้
ครับ
กลายเป็นการไปรบกวนสัตว์ป่า ไอ้กระเช้าเนี่ยกลับจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้
คือ
ว่าไง
คือประเด็น การทำกระเช้าเนี่ยวางฐานขึ้นไปเนี่ย
ฮะ
อยู่ๆมันไม่ใช่เอาเสียมขึ้นไปขุดได้นะ
ฮะ
อย่างน้อยมันก็ต้องมีเครื่องจักรนะครับมีกระเช้าจากต่างประเทศหรือในประเทศผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้นะฮะ
อ่า ฮะ อ่า
อันนี้ที่สงขลาขึ้นคอหง
ครับ อืม
ต้นหนึ่งมันใหญ่โตขนาดนี้
ฮะ
คุณจะเอาเครื่องมือธรรมดาที่คนเนี่ยไป ได้เลยฮะอย่างน้อยต้องใช้เครื่องจักรแล้วเครื่องจักรจะเอาขึ้นไปได้ยังไง
อืม อืม
นะฮะมันก็จะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการเสาะ เส้นทางขึ้นไปอย่างน้อยต้นไม้ต้องตัดนะในพื้นที่ที่ทำกระเช้าต้องตัดต้นไม้
อืมอืม
นะครับการขนอุปกรณ์ขึ้นไปในการดำเนินกิจกรรมพวกนี้ต้องใช้ต้นไม้แต่หลักพวกนี้อาจจะยก
คุณศรีสุวรรณไม่คิดว่าเขาใช้ฮอเขาบอกเขาใช้ฮอทั้งหมด
เฮลิคอปเตอร์ยกมาได้ นะฮะ แต่หมายถึงฐานไงครับ
อ่า
เข้าใจไหมฮะตัวเสาเนี่ยอาจจะใช้หอได้แต่ตัวฐานเนี่ยอย่างไรเสียต้องใช้เครื่องจักรในการขุดเจาะและที่สำคัญก็คือดินที่จังหวัดเลยเนี่ยเป็นดินทรายทั้งสิ้น
อ่า อ่า ฮะ
นะการจะใช้ขุดเจาะตื้นๆเนี่ยระดับ 5 เมตรเนี่ยเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยต้องลงฐานนะฮะตอกเสาเข็มลงลึกดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยดังนั้นเนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
ความจำเป็นในการที่จะต้อง เจาะฐานแล้วใช้เครื่องจักรขึ้นไปเนี่ยมันจำเป็นฮะแน่นอนนะตัวเสาเนี่ยนะฮะแน่นอนสามารถใช้ฮอในการที่หย่อนลงไปได้
อืม อืม แต่ตอนเจาะ
แต่จอนเจาะเนี่ยสำคัญนะฮะ
เพราะยังไม่เชื่อว่าจะไม่แตะต้อง
จะทำฐานเล็กๆไม่ได้เลยยิ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นดินหินทรายแล้วยิ่งต้องทำฐานที่มั่นคงและแข็งแรง
อ่า ฮะ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้นและที่สำคัญก็คือว่าในพื้นที่เนี่ย
อ่า
มันจะสูงกว่ายอดไม้ไม่ได้นะฮะมันจะต้องควบคุมระดับต้นไม้อย่างนี้ในประเทศจีนนะฮะเขาจะต้องตัดช่องต้นไม้เป็นช่องเข้าไปนะฮะเพื่อควบคุมไม่ให้ต้นไม้มาถึงกระเช้านะครับแต่ว่าผมไม่ทราบว่าที่กรมอุทยานศึกษาเนี่ยเป็นกระเช้ารูปแบบไหนนะเป็นระบบปิดทั้งหมดหรือว่าเป็นระบบเปิดโล่งแบบในเมืองจีนนะฮะ
อ่า อ่า ระบบปิด ระบบปิด
ถ้าระบบปิดก็ยังสามารถอุ่นใจได้ว่าไม่มีวัสดุอุปกรณ์ขยะทิ้งเรี่ยราดออกมานะแต่ว่าถ้าเป็นระบบปิดเนี่ยก็โอเคนะครับแต่ว่าสำคัญก็คือว่า
อืม ฮะฮะ อืม คือกำลังบอกว่าเป็นไปไม่ได้คือยังไงก็ต้องทำให้ไม้เป็นช่อง
นะฮะ ใช่มันก็ต้องตัดช่องให้ต้นไม้ไป
ไม่เชื่อว่าจะทำให้เหนือไปตลอดหรือไม่เชื่อฮะ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียที่สิงคโปร์หรือที่เมืองจีนหรือที่เวียดนามของเราก็ต้องจัดเจาะต้นไม้ที่สูงเกินกว่าระดับนะฮะเป็นช่องไป
เขาบอกว่าออกแบบไว้สูงเกินกว่ายอดไม้ยังไงไม้ก็โตไม่ถึง
ครับอย่าลืมว่ายิ่งสูงเท่าไหร่โมเมนตัมนะฮะของตัวเสานี่ก็มากขึ้นไปด้วยงั้นฐานต้องเข้มแข็งต้องแข็งแรง
อืม
นี่คือประเด็นสำคัญว่าเราต้องเปิดต้องเอาความจริงมาพูดว่ามันกระทบแน่แต่จะมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
ฮะ อ่า
ผมคิดว่าผลการศึกษาเนี่ยจะเอามาอธิบายต่อสังคมได้
อืม
ครับ
นะฮะอันนี้เป็นสองเรื่องหลักๆคือสิ่งแวดล้อม
ใช่ ใช่ครับ
ไม่เชื่อว่าจะไปแก้โจทย์ไอ้เรื่อง1 2 3 4 5ที่จะมีผลกระทบเนี่ยไม่เชื่อ
ใช่ครับ
แล้วก็เรื่องคุณค่า
ใช่
นะกลัววันหนึ่งพอกระเช้าขึ้นได้เดี๋ยวตู้ ATM มาอยู่ข้างบนแน่
แน่นอนฮะ
ก็คือการพัฒนามันจะตามไปหมด
ใช่เลยฮะใช่เลย
แล้วภูกระดึงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
ครับใช่โดยเฉพาะสำคัญก็คือณวันนี้เรายังมีลูกหาบซึ่งเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของ
นะฮะ อันนี้ข้อที่ 3นะฮะ
เป็นสัญลักษณ์หนึ่งของจังหวัดเลยซึ่งไม่มีที่ไหนนะมีลูกหาบที่จะบริการนักท่องเที่ยวนี่เป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชน
ฮะ
ผมเห็นข่าวบอกว่าลูกหาบเดี๋ยวจะให้มาเป็นมัคคุเทศก์คุณสุรยุทธ์ลูกหาบเนี่ยถ้าเขามีความรู้
ฮะ
จบม.3 ม.6 หรือปริญญาเนี่ยเขาไม่มาทำงานอาชีพนี้เหรอคนส่วนใหญ่เนี่ยอาชีพก็ป.5
อืม ฮะ
ป.6 นะจบการศึกษาขั้นต้นมาเท่านั้นนั่นจึงไม่มีความรู้ที่จะไปทำอย่างนั้นได้หรอกครับและที่สำคัญนะอุทยานรับปากได้มากน้อยแค่ไหนว่าลูกหาบทั้ง
อืม ครับ อ่า
200-300 คนเนี่ยจะถูกไปเป็นพนักงานของกรมอุทยานเป็นไปไม่ได้
อืม อืม
นะฮะจะต้องสอบเข้าจะต้องผ่านการแข่งขันแล้วคนเหล่านี้เขาไม่มีความรู้ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้
อืม
นะ การใช้คำกล่าวอ้างว่าจะรับพนักงานลูกหาบมาเป็นพนักงาน
ก็อุทยานเขาบอกว่าปล่อยให้เขาหาแบบนี้แก่ไปบาดเจ็บ
เป็นไม่ได้ ผม
กระดูกมีปัญหาหมด
เขาไม่ได้หาบจนไปถึงอายุ 60-70 แล้วครับพอช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขาคิดว่าเพียงพอต่อสมรรถภาพร่างกายแล้วเขาก็ให้ลูกหลานเขาทำต่อ
อืม อืม
นะครับ
ฮะ
อย่างนี้เป็นต้น
อ่า
ทำไมเราไม่รักษาเอกลักษณ์หรือสิ่งเหล่านี้ไว้ให้กับคนในพื้นที่แน่นอนฮะคนที่ได้ประโยชน์คือลูกหาบแต่คนที่ไม่ได้ประโยชน์อื่นที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยนะฮะแต่ผมคิดว่าคนเหล่านี้เราต้องแม้ว่าเป็นเสียงส่วนน้อยแต่ว่าเราก็ต้องดูแลเขานะครับอย่างนี้เป็นต้น
อืม อ่า ครับ อืมอืม อ่า
และคนที่ได้ประโยชน์จากพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไม่ว่าจะอยู่บนภูหรืออยู่บริเวณ ที่ทำการอุทยานเขาก็จะได้ประโยชน์คนเหล่านี้ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรแม้แต่จะมีกระเช้าหรือไม่มีนะครับแต่ว่ากรมอุทยานอาจจะไป
อืม อืม ครับ
เชิญชวนหรือสร้างแรงจูงใจให้มาหนุนในการสร้างกระเช้าหน่อย
เขาบอกไปสำรวจมาแล้วส่วนใหญ่สนับสนุน
ก็ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้วิธีการสำรวจอย่างไรนั้นผมไม่แน่ใจนะครับ
อ่า อ่ะเดี๋ยวแลกเปลี่ยนกันนะฮะ
ครับ
ผมอยู่กับอีกท่านหนึ่งด้วยนะฮะคุณหาญณรงค์เยาวเลิศนะฮะสวัสดีครับคุณหาญณรงค์ฮะ
ครับสวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับรัฐมนตรีทรัพยากรเข้ามาด้วยนะฮะตอนนี้เห็นว่าอยู่ที่แถวนั้นเหมือนกันนะฮะคุณปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขนะฮะสวัสดีครับรัฐมนตรีปรีชาฮะ
สวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ก่อนจะฟังรัฐมนตรีลองฟังดูก่อนนะฮะเมื่อสักครู่คุณศรีสุวรรณพูด3ประเด็นเรื่องคุณค่าการพิชิตภูกระดึง
ครับผม
เรื่องสิ่งแวดล้อมและเกรงว่าการพัฒนามันจะขึ้นไปบนภูกระดึง
ใช่ครับ
นะฮะสุดท้ายเรื่องอาชีพคือลูกหาบและเอกลักษณ์
ใช่ครับ
นะครับคุณหาญณรงค์ติดใจตรงไหนเป็นพิเศษไหมฮะคุณปรีชาฟังอยู่ด้วยฮะ
ครับ
คือหลังจากคุณปรีชารับตำแหน่งใหม่นะ
ฮะ
ทางเครือข่ายแล้วก็ ชมรมผู้สื่อข่าวจังหวัด เลยเนี่ยเขาได้จัดสัมมนาครั้งหนึ่งคุณสรยุทธ์
ครับ ฮะ
แล้วก็เชิญรัฐมนตรีไปด้วยแต่รัฐมนตรีไม่ไป
ฮะ
เพราะว่าพี่น้องจังหวัดเลยต้องการถามว่าไอ้ปัญหาของการที่จะสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงเนี่ยความต้องการคือใครกันแน่
อืม ครับ
ก็คือว่าหนึ่งเป็นเพราะนักท่องเที่ยว
อืม
หรือหน่วยงานราชการต้องการลงทุนหรือใครกัน
ครับ
ก็มีการทำแบบสอบถามคุณสรยุทธ์
ครับ
ประมาณ70 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เห็นด้วยที่มีการสร้างกระเช้าเพราะว่าอยากให้คงรักษาเอกลักษณ์เดิมของการเดินขึ้นภูกระดึงอยู่
อ่า ฮะ
แต่กลุ่มที่ต้องการที่จะสร้างกระเช้าคือผู้ประกอบการ
อืม
ร้านค้า
ฮะ
แล้วก็กลุ่มหอการค้าบางคนนะครับไม่ทุกคนเนี่ย
อืม ฮะ
แล้วก็อาจจะเป็นตัวรัฐมนตรีด้วยก็ได้เพราะว่าท่านประกาศชัดเจนว่าท่านเป็นคนจังหวัดเลย
ครับ
เมื่อมารับตำแหน่งแล้วขอสร้างกระเช้าเพื่อเป็นเกียรติประวัติของท่าน
อืม ฮะ
อันนี้มันก็เลยมีคำถามว่าระหว่างผู้ใช้ผู้บริการเนี่ย
อืม
ถามผู้บริการที่เคยขึ้นภูกระดึงประมาณ50 ครั้ง20 ครั้ง 5 ครั้งต่างกันเนี่ยตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากเดินขึ้นแบบเดิม
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยมีปัญหาว่า ความต้องการของการสร้างกระเช้าขึ้นภูกระดึงเนี่ยกลุ่มไหนที่ต้องการสร้าง
ครับ อ่ะอันนี้คำถามแรกนะฮะกลุ่มไหนกันแน่ที่ต้องการสร้างนะฮะ
อันที่สองเนี่ยคุณสรยุทธ์คือว่าภูกระดึงเนี่ยกำลังจะถูกเสนอเป็นมรดกโลก
ฮะ
แล้วก็อยู่บัญชีจ่อมาตั้งนานแล้ว
ครับ
แต่ว่าอาจจะเป็นพื้นที่และเกินไปต้องรวมกับอุทยานแห่งอื่นเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะ
อืม
ฉะนั้นถ้าถามว่าเมื่อมีสิ่งก่อสร้างเกิดขึ้นบน ภูกระดึงในขณะที่กำลังจะเป็นมรดกโลกเนี่ยไอ้ปัญหาเหล่านี้มันก็ไอ้พวกมรดกโลกต้องการที่จะคงรักษาสภาพความ
ฮะ
คงเดิมไว้ให้มากที่สุดเนี่ยมันก็เลยจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นเหมือนกัน
อืมอืม อ่า
ฉะนั้นเนี่ยผมคิดในประเด็นของผมนอกจากของคุณศรีสุวรรณแล้วเนี่ยผมคิดมี2ประเด็นคือ1ความต้องการคือใครกันแน่
ครับ
แล้วถ้าอยากจะให้ชัดเจนเนี่ยนะไม่ใช่ประชาพิจารณ์หรอกทำเอางานวิจัยเอาแบบสอบถามคุณเอาโพลทั้งหมดเนี่ยมาลองรวบรวมดูว่า
อืม
ถ้าจะสร้างเนี่ยใครบ้างที่จะขึ้น
ครับ
ก็มี2กลุ่มคนสยศกลุ่มหนึ่งจะขึ้น
ฮะ
ไอ้กลุ่มหนึ่งจะเดิน
ฮะ
แต่ปรากฏว่าก็แยกกันปรากฏว่ากลุ่มจะขึ้นเนี่ยมีไม่ถึง เนี่ย 10-30% ที่ว่าเนี่ย
อืม
ที่จะขึ้นกระเช้าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เดินแบบเดิมมากกว่า
ครับ ครับ
แต่ว่าเรื่องเอกลักษณ์เนี่ยผมว่ามันจะหายไปเยอะมากเพราะเสน่ห์ของภูกระดึงก็คือการเดินขึ้น
อ่า ครับครับตกลงประเด็นเรื่องเอกลักษณ์ด้วยนะฮะแล้วเป็นกังวลเรื่องมรดกโลกถูกไหมฮะ
ครับใช่ครับคุณสรยุทธครับ
นะฮะไอเรื่องสิ่งแวดล้อม ติดใจไหมฮะเรื่องมรดกภูกระดึงน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ให้ไปศึกษาธรรมชาติ
คือ ผมติดใจก็คือว่าหนึ่งถ้ามันคนไปขึ้นมากเนี่ยนะคุณสรยุทธก็คือไป
ฮะ
มันใช้คล้ายๆกับชะโงกทัวร์
ฮะ
ก็คือว่าไปถึงเสร็จแล้วก็กลับมันไม่เหมือนกับการขึ้นไปแล้วกว่าจะดูภูกระดึงดูจนรอบเสร็จเนี่ยใช้เวลา1 วัน 2 วันแต่ว่าถ้าขึ้นลงสะดวกก็คือขึ้นเช้า
ฮะ เย็นกลับ
ไปเดินชะโงกกงนู้นทีกงนี้ทีแล้วก็กลับ
ครับ
กับการที่คนนี่รู้สึกว่ารักธรรมชาติเนี่ยมันไม่ใช่
อืม อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยผมคิดว่าการมีอุทยานแห่งชาติเนี่ยคือการให้คนได้เรียนรู้กับธรรมชาติด้วย
อืม ฮะ
มันไม่ใช่มาส่งเสริมการท่องเที่ยวเพียงอย่างเดียว
ครับ
ฉะนั้นถ้าเปลี่ยนไปกระเช้าเนี่ยคือหนึ่งเป้าหมายเนี่ยสูงสุดก็คือหนึ่งต้องการให้คนขึ้นด้วยจำนวนปริมาณมาก
ครับ
มันผิดหลักการจัดการอุทยานแห่งชาติ
อืม
การจัดการอุทยานแห่งชาติเนี่ยเป้าหมายก็คือหนึ่งเพื่อรักษาเอกลักษณ์ของอุทยานเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่เป็นหลักนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ที่เหลือก็เป็นเรื่องของการศึกษาวิจัยไปด้วยแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเป็นหลักเนี่ยผมว่าน่าจะผิดหลักของการจัดการอุทยานแห่งชาติ
ครับ อ่ะนะสองท่านประมวลกันดูนะฮะแล้วคุณปรีชารัฐมนตรีฮะตกลงรัฐมนตรีอยากให้สร้างใช่ไหมถามเบื้องต้นก่อน คุณปรีชาครับ
ครับผม
คุณปรีชาอยากให้สร้างใช่ไหมฮะ
คืออย่างนี้คุณสรยุทธ์ผมต้องเรียนนะครับว่าเดี๋ยวมันจะเข้าใจกันผิด
ฮะ
ก่อนที่ผมมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
พี่น้องสื่อมวลชนเขาถามนะถามว่ากระเช้าภูกระดึงเป็นอย่างไร
ฮะ
นะผมก็บอกว่ากระเช้าภูกระดึงเนี่ยมีการศึกษามาก่อนแล้ว
ครับ ใช่ฮะ
นะตั้งแต่ปี 2544 นะเรื่อยมานะ
อืม ครับ
แล้วก็มีคณะกรรมาธิการของวุฒิสมาชิกคณะกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรเขาไปศึกษานะ
ครับ อืม
ร่วมกับทางกรมอุทยานนะว่า การทำอุทยานเนี่ยมันมีผลดีผลเสียอย่างไร
ครับ
เขาก็ไปศึกษามาก่อนแล้ว
ฮะ
และทางนะทางอุทยานเองก็ให้ทางนะครับ ทางบริษัทต่างๆได้เสนอเงื่อนไขนะ
ครับ
มานะแล้วก็หลังจากนั้นมานะก็มีการ EIA
ครับ
นะซึ่งได้ทำการ EIA ผ่าน EIA แล้วในขณะนั้นนะครับปี 2544 จนถึง 2549 นะมาศึกษาวิจัยกันเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ผ่าน
ครับ ครับ
EIA นะก็พร้อมที่จะดำเนินการก่อสร้างโดยเสนอเงื่อนไขนะครับวงเงินก่อสร้าง
ครับ ครับ
200 กว่าล้าน
ครับ
ในขณะนั้นนะ
ฮะ
แล้วหลังจากที่ผมเข้ามาดำรงตำแหน่งผมก็บอกว่าเรื่องนี้ต้องการของพี่น้องประชาชน
ครับ
ภาคอีสานก็ดีภาคเหนือก็ดีนะครับที่ ประธานหอการค้าก็ดีประธานสภาอุตสาหกรรมนะสมาคมการท่องเที่ยวเขาเสนอผ่านผมมานะผมก็บอกว่าตรงนี้ในฐานะที่ผมเองอยู่ใกล้ชิดในพื้นที่ผมคนจังหวัดเลยนะผมก็บอกว่าถ้ามีความต้องการฝ่ายไหนมีความต้องการเราก็
ครับ ครับ
ศึกษาใหม่ นะศึกษาใหม่โดยกรณีที่จะศึกษาใหม่ว่าหนึ่ง ที่ศึกษามาแล้วมันเป็นอย่างไรนะ
ครับ
แล้วปัจจุบันนี้เราจะทำอย่างไรเพราะ ปี 2549 ที่การสำรวจประมาณการมาตอนนั้นนะราคามันเท่านี้แต่ปัจจุบันเนี่ยอาจจะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปหรือเงื่อนไขข้อเสนอมันเปลี่ยนไป
ครับ
เราก็บอกว่าเอาละทำการศึกษาใหม่ที่มา first study
ครับ
นะครับมา first study ดูว่าเอาละมาทำการวิจัยใหม่ที่ประชาวิจารณ์ใหม่ที่ทำ
เข้าใจ
EIA ใหม่
ครับคุณปรีชากำลังบอกว่านี่คือการตั้งต้นศึกษาใหม่ยังไม่มีธงใช่ไหมฮะ
นะ ใช่ครับ
คุณปรีชาไม่มีธงว่าเอาแน่เพื่อจะไปหาสิ่งต่างๆมารองรับ
คือต้องศึกษานะคือต้องศึกษานะ
ฮะ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวเป็นข่าวบอกว่าเนี่ยแต่ผลการนะ ผลการศึกษา ของวุฒิสมาชิกของกรรมาธิการนะของกรรมาธิการวุฒิสภาก็ดีของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ดีได้ศึกษามาแล้วแล้วก็
ครับ
เสร็จตั้งแต่ปี 2549 แต่ตอนนี้ผมมาอยู่ฮะต้องมีการ
เข้าใจฮะ
first study คือทำใหม่ศึกษาใหม่นะครับ
เข้าใจ ประเด็นที่เข้าใจทีนี้ประเด็นต่อมาอันนี้ก็ว่าการผลการศึกษา EIA ผลกระทบสิ่งแวดล้อมต้องไปทำใหม่
ครับ
ผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมต้องไปทำใหม่ถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับ
เพราะเวลามันผ่านมาแล้วราคาก็เปลี่ยนไปแล้ว
ถูกต้องครับ
สถานการณ์ก็เปลี่ยนไปพอสมควร
ครับผม
ทีนี้เอาเบื้องต้นในฐานะสสเลยคนจังหวัดเลยถูกไหมฮะ
ครับผม
แล้วก็ฟังเสียงหอการค้าสภาอุตสาหกรรมฝ่ายท่องเที่ยวของจังหวัดเลยด้วยฟังคนจังหวัดเลยด้วยเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ทางนี้เขามองในมุมลองแย้งกันดู มองในมุมว่าเอกลักษณ์ของภูกระดึงก็คือการพิชิตยอดภูกระดึง
ใช่
ด้วยการเดินเท้าแล้วก็จำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวในตัวของมัน
ใช่
ครับ
เอกลักษณ์ตรงนี้เนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
ไปสร้างกระเช้ามันจะนำมาซึ่งสิ่งต่างๆมากมายและในที่สุดเอกลักษณ์ของภูกระดึงก็หมดไป
ใช่
ครับ
คุณปรีชาว่าไงฮะ
คือมันอยู่ที่เงื่อนไขของกรมอุทยานแห่งชาติ
ครับ
นะเพราะวันนี้นะครับเมื่อวานนี้ผมก็ขึ้นไปบนยอดภูกระดึงนะ
ครับ
จากข้างล่างผมก็มีการ นะครับมีการ รับฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนจะเป็นพี่น้องประชาชนอยู่ข้างล่างพี่น้องนะแล้วลูกหาบได้ถามนะเขาก็บอกว่ามีความต้องการแต่ผมบอกว่ามีความต้องการแต่ต้องศึกษาใหม่นะ
อืม ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วผมก็ต้องฟังประธาน สมาคมหอการค้าของแต่ละจังหวัดนะสภาอุตสาหกรรม
ครับ อืม ฮะ
สมาคมการท่องเที่ยว
อืม
เราต้องรับฟังปัญหาของทุกฝ่าย
ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มทำการสตาร์ดี้
อืม
นะครับ
ฮะ อันนี้เข้าใจคือไปรับฟังแต่ตัวคุณปรีชาเองเนี่ยเห็นยังไงฮะว่าเอกลักษณ์ของภูกระดึง
ผม ในฐานะที่เป็นคนจังหวัดเลยนะครับก็อยากจะเรียนนะครับว่า
ฮะ
ผมเองนะได้ถามกับคนที่ขึ้นคนที่ลงนะเราถามนะเราก็ทำแบบสอบถามนะฮะไม่ใช่ว่าไม่ทำนะ
อืม ครับ ฮะ
ทำแบบสอบถามส่วนใหญ่ 80% นะ 80% นี่ต้องการให้สร้าง
อ่า
นะคนที่ไม่ให้สร้างก็คือต้องยอมรับ
อืม
วัยรุ่นเยาวชนที่จะขึ้นแต่เงื่อนไขของกรมชลของกรมอุทยานแห่งชาตินะ
อืม
คือเขาก็บอกว่า ไอ้ที่เดินขึ้นก็ให้เดินขึ้นที่กระเช้ากระเช้า
ฮะ อืม
สภาพพื้นที่ในบนยอดภูกระดึงเนี่ยก็เอาไว้คงไว้ปกติ
ฮะ อืมฮะ
นะครับ
คุณหาญณรงค์ผมแทรกตรงนี้นิดนึง คุณหาญณรงค์เมื่อสักครู่บอกเคยไปสำรวจแล้ว 70% ของคนที่ขึ้นไม่เห็นด้วยที่จะสร้างแต่คุณปรีชาบอกไปถามดูแล้ว
คืออย่างนี้
80% คนเห็นด้วยที่จะสร้าง
คุณสรยุทธ์ที่จริงเนี่ยรัฐมนตรีท่านทราบอยู่แล้วว่ากลุ่มไหนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหรือไม่ยังไง
ฮะ ฮะ
คือกลุ่มร้านค้าผู้ ลูกหาบบางคนเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยเขาชัดเจนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยการศึกษาช่วงแรกแล้วว่าเขาเห็นด้วย
ฮะ
ฉะนั้นถ้าคุณไปถามกลุ่มนี้ก็เห็นด้วยแต่ที่ไปถามนี่ปรากฏว่ามีการสุ่มจำนวนรายชื่อเนี่ยประมาณ 3-4 พันคนเนี่ยกับคนที่ไปเที่ยวภูกระดึงเนี่ย
ฮะ อืม
แล้วก็คนอื่นด้วยเนี่ยปรากฏว่า 70% เนี่ยเขาคิดว่าคงไม่เห็นด้วยที่จะมีการสร้างเพราะว่ามีผลกระทบต่อเอกลักษณ์ของภูกระดึง
อ่า
แล้วไม่ใช่คือเขาเป็นกลุ่ม สื่อสารมวลชนที่อยู่ในจังหวัดอุดรจังหวัดเลยเนี่ยนะครับเป็นคนสำรวจ
อ่าเข้าใจ
ร่วมกับราชภัฏคือไม่ใช่อุทยานทำเลยนะ
ต้อง ฮะเข้าใจ
ฉะนั้นถ้ารัฐมนตรีนี่รู้อยู่แล้วว่ากลุ่มไหนเห็นด้วยถ้าก็สำรวจกลุ่มนั้นมันก็ชัดเจนนะว่ากลุ่มนั้นสนับสนุน
ไม่เป็นไรตอนนี้รัฐมนตรีผมถามตรงนี้นิดนึงก่อนที่จะมาที่คุณศรีสุวรรณว่า ถ้าผลการศึกษาออกมาเนี่ยทางคุณศรีสุวรรณบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะไม่แตะต้องธรรมชาติ
ใช่
ต้นไม้
ใช่
คุณบอกว่าเอาเฮลิคอปเตอร์ขนเครื่องขนของอะไรก็แล้วแต่คุณต้องลงเสา
ใช่
แล้วที่สุดกระเช้าเนี่ยจะบอกว่าเหนือยอดไม้เหมือนกับเอาอะไรไปปักแล้วให้มันวิ่งเหนือยอดไม้ไม่แตะต้องธรรมชาติเลยก็เป็นไปไม่ได้อีก
ใช่
ทั่วโลกที่สุดก็ต้องตัดต้นไม้เพื่อเลี้ยงไอ้กระเช้า
ใช่
ผมถามนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ฮะใช่
เป็นไปไม่ได้เลย
ใช่
คุณปรีชาคิดว่าเป็นไปได้เหรอฮะ เทคโนโลยีจะทำให้ไม่แตะต้องธรรมชาติหรือกระทบน้อยมาก
คือเราต้องดูผลการศึกษานะผลการศึกษาถ้ามันกระทบ
อืม
นะถ้ามันกระทบหรือทำ EIA ไม่ผ่าน
ฮะ
นะเราก็ไม่ต้องสร้าง
ครับ
นะ แล้วก็อยากจะเรียนถึงคุณสรยุทธ์นะครับว่า
ครับ
หลายประเทศนะในทั่วโลกเนี่ยที่เป็น มรดกโลกเขาสร้างกระเช้าไปหลายหลายหลายพื้นที่นะหลายประเทศนะ
ฮะ ฮะ อืม
ลองไปศึกษาดูสิครับ
มรดกโลกก็มีกระเช้าได้ถูกไหมฮะคุณปรีชาบอกว่าอย่างนั้น
มรดกโลกก็เป็นกระเช้าได้ครับ
ฮะ
หลายประเทศแอฟริกาใต้หลายๆประเทศที่เป็นมรดกโลกแต่เขาก็สร้างกระเช้า
คุณหาญณรงค์ฮะมรดกโลกก็สร้างกระเช้าได้หลายประเทศเขาก็มี
คืออันนี้ผมมีความรู้เพียงนิดหนึ่งว่าคือผมเคยไปเที่ยวแต่เขตที่ไม่ได้เป็นมรดกโลกเช่นที่ลิโอ
ฮะ อืม
ที่เป็นกระเช้าขึ้นนะแต่เขาสร้างก่อนที่จะเป็นมรดกโลกนะคุณสรยุทธ์
ฮะ อ่า
แต่หลังจากเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยข้อหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าห้ามเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่มีผลกระทบ
เข้าใจ เข้าใจฮะ
ฉะนั้นเนี่ยสร้างกระเช้าเนี่ยมีการต้อง เขาเรียกต้องทำเป็นทางขึ้น
อืม
แล้วมีทางที่เป็นร่องเหมือนปักเสาไฟฟ้าแรงสูงนะคุณสรยุทธ์
ฮะฮะ
เนี่ยแล้วเสาเนี่ยมันก็ต้องมีฐานแบบที่คุณศรีสุวรรณว่าอันนี้มีผลกระทบแน่นอนถ้ามีผลกระทบอย่างนี้เนี่ย
อ่า อืม
ถ้าผลการศึกษาออกมาว่า โดยเฉพาะต้องตัดต้นไม้แล้วก็เวลาการศึกษาออกมาก็คือว่าพยายามไปหลีกเลี่ยงการใช้คำว่าต้นไม้ที่ตัดส่วนใหญ่ก็เป็นไผ่
อืม
ป่าซึ่งอันนี้เป็นการหลีกเลี่ยงการใช้คำดังนั้นมันต้องมีข้อมูลข้อเท็จจริงมากกว่านี้ว่า
อ่ะ
มันจะตัดไปจำนวนเท่าไหร่แล้วมันจะสูญเสียเอกลักษณ์ไปแต่ที่ทราบเนี่ยมีการตัดต้นไม้ใหญ่ด้วย
มีใช่ไหมฮะ
ในแนวทางที่จะทำขึ้นไปเนี่ยคุณสรยุทธ์
ไม่เป็นไรอันนั้นเมื่อผลการศึกษารับรองได้ว่าคนจะจับตาดูแน่แต่อันนี้เราถกกันเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะฮะ
ครับ
ตกลงว่าถ้าฟังอย่างคุณศรีสุวรรณก็ขอแพ้คุณหาญณรงค์ก็คือว่ามันมีอยู่ก่อนนั้นได้ อันนี้เดี๋ยวคุณปรีชาก็คงตอบสิว่าก็จะได้ทำก่อนที่เป็นมรดกโลกไง หรือไงฮะ
คือมันก็เงื่อนไขว่ามรดกโลกถ้าคุณไปเปลี่ยนแปลงแล้วมีผลกระทบในเชิงที่เป็นลักษณะคือถามว่า มรดกโลกของไทยเนี่ยมีห้วยขาแข้งกับทุ่งใหญ่เนี่ย
ครับ
ทุ่งใหญ่นี่คือลักษณะของสัตว์ป่าเป็นเรื่องสำคัญ
ฮะ ฮะ
ของอุทยานแห่งชาติของจังหวัดเลยเนี่ย
อืม
ลักษณะของระบบนิเวศที่เป็นภูเขาเนี่ยบริเวณที่เป็นยอดเขาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ
ครับเข้าใจฮะ
แต่ถ้าคุณขึ้นไปแล้วมีการรบกวนมีการ สร้างสิ่งก่อสร้างที่มีรบกวนต่อแหล่งที่เป็นเอกลักษณ์ของความสำคัญของการขึ้นทะเบียนมรดกโลกตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหา
คิดว่ามีปัญหานะฮะคุณศรีสุวรรณฮะตอนท้ายนิดนึงคุณปรีชาฟังอยู่
ครับ
คือประเด็นก็คือว่าณวันนี้ความจำเป็นที่จะ บริการนักท่องเที่ยวหรือดึงดูดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปมันไม่มีเพราะนักท่องเที่ยวณวันนี้เกินศักยภาพที่ภูกระดึงจะรองรับได้แล้ว
ฮะ
ใน VTR ก็เห็นว่าคนเข้าไปเป็นหัวหนอนไปหมดเนี่ยนะครับฉะนั้นไม่มีความจำเป็นเลย
ไม่คิดว่าจะไปช่วยคนพิการคนแก่
เป็นคนจำนวนที่น้อยมากนะครับ ยังมีพื้นที่อื่นในจังหวัดเลยมีพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นอีกมหาศาลทั้งภูเรือทั้ง เขาหลวงอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับมีดอกไม้ที่สวยงามในแต่ละพื้นที่สามารถท่องเที่ยวได้หมดฮะแต่ว่าเรารักษาเอกลักษณ์ของความเป็นภูกระดึงไว้นะครับและที่สำคัญกรมอุทยานเนี่ย
อืม อืม
กฤษฎีกาในการจัดตั้งอุทยานเพื่ออะไรครับเพื่อรักษาพื้นที่ที่เป็น ที่สมควรอนุรักษ์นะครับเพื่อการศึกษาเพื่อประโยชน์ทางธรรมชาติ
เออ เออ
ไม่ใช่เป็นการตั้งอุทยานขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในการท่องเที่ยวแต่ประการเดียวเป็นไปไม่ได้
เพราะฉะนั้นทำเมื่อไหร่ฟ้องแน่
แน่นอนนะ
ฟ้องแน่
ก็ไปเจอกันไปเถียงกับผมที่ศาลปกครองเท่านั้นเอง
คุณปรีชาฮะสุดท้ายนิดเดียวว่า ทำไมต้องไปดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกตอนนี้กลายเป็นหัวน็อตอยู่แล้วเนี่ยนะที่ภูกระดึงคุณวิชาสุดท้ายฮะ
ใช่
คุณวิชาฮะ
ครับผม
ยังได้ยินอยู่ไหมฮะ ถามสั้นๆสุดท้ายว่าทำไมยังต้องพยายามดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกเพราะภูกระดึงคนเยอะอยู่แล้ว
ได้ยิน คือต้องยอมรับนะฮะว่าปัญหาที่จะต้องศึกษาทำตรงนี้นะเพราะได้รับการร้องเรียนจากลูกหาบด้วยนะ
อืม ครับ
ลูกหาบบอกว่าแต่ก่อนเขามี1,000 กว่าคน
อืม
เดี๋ยวนี้เหลือ300 กว่าคนนะ
โอ้
แล้วเสร็จปั๊บสภาพร่างกายเขามันไม่ไหวบางคนก็นะโรคกระดูกนะ
อืม เข้าใจ
แล้วบางคนก็ไปถามบอกว่าเนี่ยมันน่าจะมีการพัฒนาแล้ว
เอาละเอาละ
นะเพราะว่า
ไว้ผมเชิญท่านรัฐมนตรีมาพูดคุยพร้อมๆกันด้วยเนี่ยนะฮะ วันนี้ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะรัฐมนตรีและขอบคุณคุณหานองขอบคุณคุณศรีสุวรรณด้วยนะฮะ
ยินดีครับ ครับ
ครับครับ
ขอบคุณนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และนี่คือกระเช้าขึ้นภูกระดึงถกกันอีกทีนะฮะสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับ